สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ เรียก ขนมงาทอดเนาะ ส่วนประกอบหลักก็คือ งาและก็ ถั่วเขียวเลาะซีก อันนี้เอาไปล้างให้สะอาดจนหมดสีเนาะ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้สัก4 ชั่วโมง แล้วก็มีน้ำตาล มีกะทิ มีผงฟู มีเกลือ มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน โดยแป้งข้าวเจ้าเนี่ย เราจะใส่นิดนึง ตัวหลักเป็นใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวนี้เราใช้ ประมาณสัก150 กรัม เพราะวันนี้พรทำไม่เยอะเนาะ ตัวเนี้ยตัวถั่วเขียวเลาะซีกเนี่ยจะใช้สำหรับผัดไส้อะค่ะ ในส่วนผสมของแป้งก็ ตัวหลักก็คือแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งนี่แป้งมันนิดนิดเดียวหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ ใช้แป้งข้าวเหนียว150 กรัม ใช้แป้งข้าวเจ้า50 กรัม ใช้ แป้งมันประมาณ1 ช้อนนะคะ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ ก็รวมแล้วประมาณ200กว่ากรัมเนาะ แล้วก็ ช่วยให้ขนมฟูน่ากินยิ่งขึ้นก็ใช้ผงฟูค่ะ ผงฟู1 ช้อน ตัวที่จะผัดไส้ ตัวเขียวเนี้ยก็คือน้ำตาล เกลือแล้วก็ กะทิวันนี้พรใช้กะทิสดเนาะ งาเราไว้คลุก หลังจากที่ ห่อตัวแป้งกับตัวไส้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพรจะทำให้ดู อันนี้เราพรใส่ทั้งแป้ง3 อย่างแล้วก็เกลือน้ำตาลแล้วนะคะ แล้วก็มาผสมให้เข้ากัน ก็ใส่กะทิ เนาะมือลื่นอีกต่างหากเอ้ยเนาะ ในการใส่กะทิเราต้องค่อยๆใส่เนาะอย่าใส่พรวดพราดทีเดียว เดี๋ยวแป้งก็จะเหลวไป ต้องค่อยๆใส่ใส่แล้วก็คนใส่แล้วก็คน ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเหนียวนุ่มดีเนาะ เราจะรู้ว่าแป้งเขา เหนียวนุ่มกำลังดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ตอนแรกเราต้องใช้ช้อนอย่างนี้ก่อนเนาะ พอเข้ากันสักพักเราต้องใช้มือละ ใช้มือในการนวดแป้ง เพราะเราจะได้สัมผัสกับมือเราโดยตรง จะได้รู้ว่า แป้งเหนียวนุ่มขนาดไหน พรกะว่ากะทิขวดเนี้ยพรใช้ทั้งผสมแป้งและก็ ใช้ในส่วนประกอบในการ ผัดไส้อะค่ะ ผัดถั่วเขียวซี่ น้ำตาลก็เหมือนกันเนี่ย พอใส่ในแป้งหน่อยเดียว ที่เหลือก็ไว้ผัดไส้เกลือก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เกลือพรก็ใส่นิดเดียว หายไปหน่อยเดียว ตอนนี้ในส่วนของ ตัวแป้งก็ เรานวดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรจะพักแป้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ให้แป้งเขาฟูขึ้นดีก่อน โดยเราใช้ผ้าขาวหรือพลาสติกก็ได้ค่ะ คลุมเอาไว้ อย่าให้แป้งเขา โดนลมเดี๋ยวเขาจะกระด้างเนาะ ระหว่างรอเราก็ไป ทำในตัวไส้กันค่ะ ตัวไส้ก็ประกอบด้วย ถั่วเขียวเลาะ เขาเรียกถั่วเขียวเลาะซีกเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ 4 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนก็ยิ่งดีค่ะ ถั่วเราจะได้ เม็ดฟู พองนิ่มง่ายเวลาเราผัดก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเนาะไม่ต้องเสียเวลาไปบี้ แล้วก็ มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วก็เกลือ แล้วก็กะทิ คือเหมือนกับส่วนของแป้งอะค่ะ แต่ว่าในการผัดไส้เนี้ยเราจะใช้น้ำตาลเยอะกว่า เพราะตัวแป้งอะเราไม่เน้นรสชาติสักเท่าไหร่ แค่ปลาแรมปลาแรมแต่ไส้อาจจะออกหวานมันนิดนึง นะตัด ความหวานด้วยเกลือ เนาะในส่วนของตัวไส้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟเนาะ ให้กะทิร้อนแล้วก็ใส่ น้ำตาลกับเกลือลงไปคนให้เข้ากันดี หลังจากนั้นก็ ใส่ ตัว ถั่วเขียวเลาะซีกเดี๋ยวเราจะกรองก่อนนะคะ กรองให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนจะเอาลงไปผัดเนาะ ผัดจนแห้งเหนียวเข้ากันดี ก็จะนำมาปั้นเป็นก้อน โอเคนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ คนน้ำตาลกับเกลือแล้วก็กะทิให้เข้ากันก่อน พอน้ำตาลกับเกลือละลายเดี๋ยวเราก็ ใส่ถั่วเขียวเนาะ น่าจะละลายหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ใส่ถั่วเขียวได้เลย เทไปได้เลยนะคะ ที่ควรใช้มือเดียว แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า เขาจะงวด และถั่วเขียวก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะต้องใจเย็นๆเนาะใช้ไฟอ่อนๆ ขั้นตอนนี้ห้ามวางมือไปไหนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดก้นกระทะ ในส่วนของตัวไส้ เฉพาะไอตัวถั่วเขียวเลาะซีกเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบแบบ ให้มัน เนื้อถั่วมันเละเนาะสามารถเอาไปนึ่งหรือต้มก่อนก็ได้ ให้เนื้อเขายุ่ยจนเละ ค่อยเอามาผัดอีกทีหนึ่ง หรือจะต้มในกระทะนี้ก็ได้ ใส่น้ำลงไปต้มก่อนเนาะ รอจนถั่วเขียวสุกดีน้ำก็จะแห้งพอดีก็ มาเติมน้ำกะทิ เกลือและก็น้ำตาลนิดกับเกลือปรุงรสเอาตามใจชอบนะคะ ชอบแบบไหนรสชาติเข้มข้นแค่ไหนก็ชิมเอาตามที่เราชอบอะค่ะ แต่พอนะชอบถั่วเป็นเม็ดมากกว่าเนาะ เวลามันเคี้ยวไส้แล้วรู้สึกมันเต็มปากเต็มคำกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนทำเนาะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ ชอบให้สุกมากเนื้อนิ่มจนเละ ก็เอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มก่อนก็ได้ ถ้าใครชอบเป็นเม็ดแบบพรก็ แค่แช่ก็พอเนาะดูว่า 4-6 ชั่วโมงถ้าข้ามคืนยิ่งดี ตัวเขียวเม็ดก็จะยิ่งนุ่มขึ้นเนาะ แล้วก็เอาขึ้น ให้สะเด็ดน้ำเอามาผัดกับ กะทิเกลือน้ำตาลหรือใครที่ไม่ชอบทานกะทิหรือแพ้กะทิก็ใช้น้ำมันพืชได้ ในส่วนของตัวแป้งก็เหมือนกันถ้าไม่ชอบกะทิก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันพืช คือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้ เอาตามที่ ใจคนทำชอบอ่ะ เพราะเราทำเองทานเองเนาะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมัน หรือบางคนก็ใช้ได้ทั้งน้ำมันทั้ง กะทิก็แล้วแต่ จะชอบจะสะดวกในวันนั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราเอาจะไป นำไส้ไปปั้นต้องปั้นในขณะที่อุ่นๆค่ะก็จะได้เหนียวดีเนาะ ตอนนี้เราก็ ปั้น ขนมแล้วก็คลุก ตัวงาเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่นำไปทอดค่ะ ทอดต้องใช้ทอดไฟอ่อนๆเนาะ การทำขนมนี่ต้องใจเย็นนิดนึง ใช้ไฟอ่อนๆเนาะตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาขนมลงไปทอดให้เหลืองกรอบ ทั้งสองด้านนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปทอดแป๊บนึงเนาะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วแต่บางอัน มันทำท่าจะไหม้ก็มี แสงมันเข้ามาไม่เท่ากันนะ ก็บอกว่าอร่อยมาก หอมนะหอมกลิ่นงาค่ะ กรอบหอมและไส้ก็หวานกลมกล่อมกำลังดีเนาะ อร่อยมากแต่ยังร้อนอยู่ ร้อนมากแต่พรก็กินทั้งร้อนๆนั่นแหละ <laughs> ก็บัดอร่อยอย่างใจไม่อยู่เนาะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ของกินเล่นเนาะกินจริงก็ได้ หอมกลิ่นงานะคะ ทอดใหม่ๆเนาะหอมหอม พอกินไป2 ลูก <laughs> แป้งก็ประมาณ220 กรัมเนาะ ได้ตัวขนม25 ลูก ถั่วเขียวว่าเหลืออยู่ประมาณสัก น่าจะสัก150 กรัมมั้ง เพราะว่าพรใช้ทำ ขนมกะหรี่ปั๊บไปแล้ว ใช้ทำขนมอะไรวันก่อนใช้ทำ ไส้หวานของซาลาเปาด้วยก็เหลืออยู่นิดเดียว ก็พอดีเป๊ะเชะเลย แต่ว่าต้องใช้ไส้น้อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันไม่พอ ขนมมัน25 ลูกอะทั้งหมด ลูกก็เล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่ได้ชั่งตวงวัดอะไรก็ใช้ประมาณการเอา ความหวานก็แล้วแต่ใครชอบนะตัวไส้อะ แล้วตัวถั่วเขียวเลาะซีกอะจะเอาให้สุกเละขนาดไหนก็อยู่ที่ใจคนทำใจคนชอบ ถ้าให้สุกมากก็แช่นานๆหรือเอาไปนึ่งก่อนก็ได้ นึ่งแล้วก็บี้บี้บี้แล้วก็เอามาผัด ส่วนผสมที่ใช้ผัดก็จะใช้น้ำมันหรือใช้กะทิก็ได้ใช้เกลือน้ำตาลนิดหน่อย ชิมรสตามใจชอบเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมงาทอดร้อนๆมาแล้วจ้า บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ